สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเจอกันอีกแล้วกับจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD ไม่รู้จะเริ่มทำคลิปยังไงดี ไม่รู้จะเริ่มพูดตรงไหนก่อน ไม่รู้จะอะไรยังไงดี แต่แต่สิ่งหนึ่งที่เรารู้กันว่าวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสี่ นะครับ แล้วก็จะมีการพบเจอที่ เจ ซี บี หรือ หรือที่เขาไปเจอที่พนมเปญเนี่ย ก็เดี๋ยวเราก็คงรู้แล้วครับผลจะเป็นอย่างไร แต่สิ่งที่จ่ากำลังจะพูดไปเนี่ย เป็นสิ่งที่จ่าเชื่อนะครับ ไม่ได้ว่ามันจะเกิดขึ้น หรือเป็นสิ่งที่จ่าเห็นและได้วิเคราะห์ออกมา จะเกิดขึ้นหรือไม่ขึ้นเนี่ยจ่าก็ไม่สามารถตอบได้นะครับ ขอย้ำนะครับ เป็นแค่มุมมองความเชื่อของจ่า ไม่ได้อยากจะเชื้อเชิญหรือว่าดึงใครให้มาเชื่อสิ่งกับสิ่งกับสิ่งที่จ่ากำลังจะพูดไปใน ในข้างหน้านี้ คือต้องยอมรับเลยว่าเขมรได้เปรียบเราเยอะเลยครับ เกี่ยวกับผู้มีอำนาจนะครับ ฮุนเซนก็ส่งให้ฮุนมาเน็ตพ่อลูกส่งกันไป ฮุนเซนก็มีอุดมการณ์ที่เขาอยากจะเอาพื้นที่นี้มาเป็นปีๆหลายปีแล้วแหละ ก็เริ่มจากเขานู่นเขานี่ ปราสาทนี่ปราสาทนู่นก็มันจนเป็นปราสาทเป็นหลอนไปแล้วที่เขาอยากจะยึด มันมาจริงๆ จุดประสงค์นั่นคือของเขาเลย แล้วการที่เขาจะเอามาบอกต่อลูกเขาและปลูกฝังลูกเขาให้เดินเจริญรอยตามไปอ่ะมันก็ได้เปรียบตรงนี้ เพราะของไทยเราเปลี่ยนแล้วนายกแล้วนายกอีก รัฐประหารนู่นนี่มันก็ แล้วก็ปัญหาภายในอีก แล้วเขมรน่ะมันก็รู้ดีว่า รัฐบาลกับทหารเราอ่ะ คืออาจจะไม่ลงรอยกันหรือพยายามลงรอยหรือทำงานด้วยกันอยู่แล้วแหละ แต่มันจะไปตีบทให้ว่า เหมือนว่าไทยอ่ะแตกกัน ก็ก็ก็เราก็เราก็ดีนายไม่ได้หรอกครับ มันก็มีภาพ จากอดีตนะครับ จนถึงปัจจุบันมันก็ยังมีนิดๆหน่อยๆอยู่อ่า แต่เราขอบอกเลยว่าการทหารของเราอ่ะไม่มีไปด้อยมากกว่าเขาเลย แต่การเมืองของเรานี่คือแบบ ถ้าเราเทียบเขาก็อาจจะอยู่ใน มหาลัยฮาร์วาร์ดแต่การเมืองของไทยเรายังอยู่แบบ เหมือนซ้ำชั้นป หก อะไรประมาณนี้ความรู้สึก พอขอบอกได้เลยว่าการประชุมกันครั้งนี้เนี่ย ฮุนมาเน็ตวางแผนเรียบร้อยแล้ว ไม่งั้นเราไม่เห็นภาพนี้เกิดขึ้นหรอกครับ แล้วก็เขาก็ได้แบบ ปลดล็อกทุกอย่าง ไม่ใช่ว่าปลดล็อกแต่ว่าทำมาตรการทุกอย่างที่กั้นไว้ กั้นไว้นู่นไว้นี่ทั้งคนกับเขาอพยพอะไรเงี้ย คือเขาแบบวางแบบ หมากไว้เรียบร้อย ถ้าถ้าเราถ้าเราเล่นแบบอ่าเล่นเชสนะครับ แบบอ่าอะไรอะ เชสภาษาไทยเรียกว่าอะไรเล่นเชสเล่นหมากรุกใช่ไหมมันคือเขาวางวางหมากไว้หมดแล้วว่าต้องไปหมากนี้หมากนี้ ส่วนของการเมืองไทยเรายังแบบ ยังยังยังแบบไปเช็คชื่อเพื่อเตรียมซ้ำชั้นป หก อยู่ เขาวิ่งไปทั้ง วิ่งไปทั้งฝรั่งเศส ทั้งเตรียมตัวคน ทั้งพ่อเขาก็อัดทั้งโซเชียลมีเดีย Facebook แล้วก็ตีแผ่ไว้เหมือนว่ารัฐบาลเรากับทหารน่ะแตกหักกัน วาดภาพทุกอย่างแล้ว แล้วเวทีโลกอ่ะ คือผมผมทึ่งมากๆกับสิ่งที่พี่ๆน้องๆทหารทำทั้ง จี พี เอส ทั้ง Satellite มีทุกอย่างหมด แต่มันยากมากๆอ่ะทำไมเราต้องไปนั่งแก้ต่างเราด้วย ทั้งๆที่เราไม่ได้เป็น aggressor เหมือนที่เขากล่าวหา เขาเหมือนบอกว่าเราเป็นผู้ลุกลาน ผู้ลุกลานเขา แล้วเขาไปบอกบนเวทีโลกว่าเราเป็นผู้ลุกลาน พี่น้องครับ perception perception ของของพวกชาวตะวันตกเนี่ยมัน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 กว้างมากๆ มันมันเป็นอะไรที่เขาจะแบบคิดไปก่อนนะครับ คิดไปก่อน เพราะว่ามันเป็นแบบนั้น มันควรที่จะเป็นแบบนั้น แล้วไอการที่ฮุนมาเน็ตวิ่งเนี่ยในเวทีโลกเนี่ย มันยิ่งทำให้เราถ้าทหารนะ อย่างที่ผมบอกทหารเราไม่ด้อยกว่าเขาหรอก ทหารเราอัดเมื่อไหร่ มันจะเข้าตามสูตรของฮุนมาเน็ตทันที คือเหมือนมัดมือชกเพื่อไม่ให้ทหารทำ ไม่งั้นก็เป็นผู้ถูกกระทำ นอกจากเราจะไม่สนใจเวทีโลก อันนี้ก็คือไม่ต้องไปสนใจ ก็อัดเต็มที่เดินหน้าเอาเขาพระวิหารกลับมาต่อ แต่ว่าคือเขาเพรพไว้หมดแล้วอะเพรพทั้งภายในประเทศเขาและนอกประเทศและก็เวทีโลก แล้วก็คนชาวเขมรที่อยู่ในในประเทศไทยทุกบทบาททั้งพ่อทั้งลูก รวมตัวรวมพลังกันปั่นกระแสว่าฉันกำลังเป็นผู้ถูกกระทำและทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันทำเป็นมาตรการการรับมือของผู้ลุกลานก็คือไทย ผมขอย้ำอีกครั้งครับ ถ้าเรามาเทียบกันเห็นเห็นเลยนะ เขากำลังจะจบด็อกเตอร์จากฮาร์วาร์ดแต่รัฐบาลเรายังอยู่กำลังจะจบป หก แต่เพิ่งรู้ว่าต้องซ้ำชั้นอีกรอบหนึ่ง ต้องยอมรับเลย แล้วผมบอกได้เลยว่าถ้าทหารเดินหมากอัดเขมรมันเข้าสูตรเขาเลยแหละ เพราะว่าเขาแค่เขาแบบวาดภาพให้รอบโลกเห็นแล้วว่าเขาเป็นผู้ถูกกระทำและไทยคือผู้ลุกลาน โดยแค่แค่แล้วเดี๋ยวยังไม่เดี๋ยวเอาเอาอย่างนี้กัน ประชุมวันนี้เขาก็จะตีภาพออกมาต่อว่าไทยอ่ะจะเอาเนี่ยอะไรอย่างนี้ไม่ยอมเลยไม่อย่างนั้นเราฉันเนี่ยพยายามเจรจา ฉันพยายามหันหน้านั่งคุยกับไทย ไทยก็ไม่เล่นละครตีบทแตก เดี๋ยวฮุนมาเน็ตผมขอติดต่อฮอลลีวูดนำท่านไปเล่นหนังสักเรื่องนะครับ แต่พี่น้องทำไมเราถึงต้องมาอยู่จุดนี้ได้ครับ คือแบบทั้ง ทั้งโพสต์ทั้งทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะคือเขาแบบ เขาวางหมากไว้เรียบร้อยแล้วอ่ะ ผมขอไอ้สิ่งที่ผมคิดเนี่ย มันไม่ใช่เหมือนสิ่งที่ผมคิดแล้วกันแล้วก็พยายามว่าการประชุมครั้งนี้ เจ ซี บี วันนี้ ทุกอย่างจะออกไปด้วยดีแต่ ดูแล้วกับการวางหมากของเขาเขาไม่รับอะไรทั้งนั้นหรอกเขารู้อยู่แล้วแล้วว่าเขาต้องการอะไร เขาเขียนมาหมดละเขาวางหมากเขาวาง ทุกระดับ ขอบอกไว้ว่า ทหารไทยนำทูตทหารมาคุยนะครับ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างบนเวทีโลกเนี่ย มันเดินไปด้วยการเมืองไงเพราะว่าการเมืองคือผู้ปกครอง ประเทศ ส่วนทหารมันไม่ใช่ไงทหารก็คือมีคือคือมีหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของประเทศนั้นๆแล้วถ้าเรา ใช้สูตรทหารโดยการให้ทหารทูตทหารแต่อำนาจของทูตทหารมันมีเพียงแค่ ในภาพแต่ว่าพูดอะไรมากไปกว่านั้นไม่ได้อย่างไรเนี่ยเห็นไหม ภาพเนี่ยไอ้เนี่ยการเดินเส้นในระดับ แต่เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะจัดอีกชุดหนึ่งให้ท่านอ่ามาครอนนะฮะมาครอนเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอผลออกมากับการประชุมก่อนเดี๋ยวผมจะขออ่า เดี๋ยวผมส่งสารลับไปให้ท่านแล้วกัน ไม่รับหรอกก็เปิดเปิดเนี่ยแหละก็หวังว่าจะดันข้อข้อมูลข้อความแล้วก็บอกเฮ้ยอย่านะท่าน อย่านะท่าน <laughs> เฮ้ย เอาจริงๆนะผม มันมีความมันเห็นภาพเลยอะกับ กับการที่เราอย่างที่จ่าได้พูดในก่อนคลิปอะเราเห็นภาพเลยกับประเทศมหาอำนาจที่เขาแบบ ไม่ยอมเป็นผู้ร้าย ทุกคนอยากเป็นผู้ดีหมด ทุกคนต้องวาดภาพให้เห็นทั้งอเมริกาก็ทำ แต่ไอเราอยู่ตรงจุดนั้นเราสัมผัสเห็นเห็นน่ะ แบบจีนแบบเรือแบบอ่ะดูซิว่ามึงมึงมาเส้นนี้กูก็จะมาเส้นนี้ดูซิว่าใครจะเฉียดคืนกันก่อนนะครับ แต่ของเราก็ เราก็ไม่ได้บอกว่าอเมริกาเป็นผู้ดีเพราะว่าจ่าเป็นทหารอเมริกาจะไม่ได้พูดอย่างนั้นแต่คือเราเห็นเห็นน่ะเห็นเห็นเลยว่า คือไม่ยอมที่จะเสียถ้าแบบแต่คุณเปิดมาก่อนฉันก็เปิดคุณนะอะไรเงี้ย เรามาเห็นอย่างกับ ประเทศเขมรทำกับเราแบบนี้แบบเห็นเห็นเลยอะแบบเปิดไพ่มาก็เห็นแล้วอะแต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมรัฐบาลไทยเราแบบ มันไม่เห็นไพ่เขาเหรอไม่เห็นพฤติกรรมเขาเหรอไม่เห็นคำศัพท์คำศัพท์ที่เขาเน้นๆมัน ทหารก็เป็นทหารทหารก็บู๊ก็บู๊แต่ถ้าเรามามามาพูดของเรื่องการเมืองเนี่ย ศัพท์ที่เขาโจมตีเราอ่ะมันเห็นเห็นแล้วว่ามันคิดไม่ดีแล้วอ่ะ มันคิดไม่ดีแล้ว อืม โอเคครับทุกท่าน เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเรามารอผลวันนี้แล้วกันครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นยังไงผมขอส่งกำลังใจถึงพี่น้องทหารไทยทุกท่านนะครับ ที่อยู่ตามชายแดนแล้วก็ทำหน้าที่ ยังเหมือนเดิมครับ อย่ามีสงคราม อย่ามีเลยครับ ภาวนาว่าอย่ามีเลยครับ ไปแล้วครับ